But it late now. remember It's and and too yeah. I now สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอนะครับทักษะการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับมี3รูปแบบนะครับซึ่งสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะครับหนึนะครับนายธีรเดชโชคอำนวยครับ 2. นายธนาวุฒิบัวใหญ่ครับและกับผมนะครับนายดีชาวัฒนาตชัยครับ <Yeah. S 1> ถ้าพร้อมแล้วเราไป <my> ชมรูปแบบที่หนึ่งกันได้เลยครับครับสำหรับรูปแบบที่หนึ่นะครับเป็นการยังบอลด้วยทางเท้าด้านนอกนะครับแบบเส้นตรงครับครับ สำหรับนะครับการเลี้ยงลูกนะครับด้วยข้างเท้าด้านนอกแบบเส้นตรงนะครับเราจะใช้นะครับข้างเท้าด้านนอกนะครับในการสัมผัสรูปฟุลนะครับโดยรูปแบบวิธีการนะครับของแบบฝึกนี้นะครับจะให้นะครับนักเรียนเลี้ยงลูกฟุสนไปข้างหน้านะครับแบบเส้นตรงตามกลวยที่กําหนดและหยุดลูกบอลเมื่อถึงกลวยแต่ละกลวยเพื่อฝึกการควบคุมและบังคับทิศทางในการเลี้ยงลูกครับ สำหรับแบบตึงที่สอนก็จะเป็นการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกครับในรูปแบบสี่เหลี่ยมครับครับการเลี้ยงข้างเท้าด้านนอกแบบสี่เหลี่ยมนะครับโดยรูปแบบวิธีการนะครับของแบบฝึกนี้นะครับจะให้นักเรียนนะครับเลี้ยงลูกุซอนะครับรอบกวยที่กําหนดไว้นะครับในรูปแบบสี่เหลี่ยมและกําหนดให้หยุดลูกบอลแล้วเขี่ยบอลไปด้านข้างนะครับ ของทิศทางที่กำหนดนะครับแบบฝึกนี้นะครับเป็นแบบฝึกเพื่อให้นักเรียนนะครับฝึกการเปลี่ยนทิศทางในการเลี้ยงลูกและทา้งขาด้านนอกครับผม ครับซึ่งรูปแบบที่3นะครับก็คือการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกแบบผสมผสานนะครับซึ่งต่อยอดมาจากแบบฝึกที่1แล้วก็แบบฝึกที่2ครับรูปแบบวิธีการฝึกนี้นะครับจะให้นักเรียนเลี้ยงฟุตซอลรอบกวยที่กําหนดไวในรูปแบบสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งการเลี้ยงนี้จะใช้ทักษะการเลี้ยงฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านนอก ส่วนที่สัมผัสลูกฟุตซอลคือข้างเท้าด้านนอกนะครับซึ่งต่อยอดมาจากรูปแบบการฝึกที่1และรูปแบบการฝึกที่2ซึ่งเป็นการฝึกการบังคับการเลี้ยงลูกและการเปลี่ยนทิศทางในการเลี้ยงลูกด,ด้วยข้างเท้าด้านนอกครับ It's too late now, I remember everything And how careless we could be And how careless we could be